แต่ดูเหมือนว่าการทดสอบจะยังไม่จบสิ้น ขณะที่พวกเขากำลังปรึกษากันอยู่นั่นเอง ผืนน้ำก็ปั่นป่วนรุนแรงขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้ หัวไฮดราสามหัวก็พุ่งทะยานขึ้นมาจากน้ำพร้อมกัน พวกมันส่งเสียงขู่คำราม ดังก้องไปทั่วทั้งถ้ำจนผนังหินสั่นสะเทือน ดวงตาสีเหลืองทองทั้งสามคู่จ้องเขม็งมาที่พวกเขา แสดงท่าทีคุกคามอย่างชัดเจนว่า หากล้ำเส้นเข้ามาอีกแม้แต่ก้าวเดียว พวกเขาจะต้องพบกับจุดจบที่น่าสยดสยองอย่างแน่นอน มันคือการเตือนครั้งสุดท้ายจากผู้พิทักษ์แห่งท้องน้ำ ในสถานการณ์ที่ความเป็นความตายอยู่แค่เอื้อม ดรอเล็กซิออส ตัดสินใจทิ้งหลักเหตุผลทั้งหมดที่เคยยึดถือ และเชื่อในสัญชาตญาณของซาร่าอย่างเต็มหัวใจ เขาก้าวไปยืนที่ริมขอบทะเลสาบเพียงลำพัง สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเริ่มเปล่งเสียงสวดบทสวดโบราณนั้น ออกมาด้วยภาษากรีกเก่าแก่ ที่ไม่มีใครได้ยินมานานนับพันปี เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วทั้งถ้ำ เป็นเสียงของมนุษย์ที่พยายามสื่อสารกับตำนาน เป็นเสียงแห่งความเคารพ ไม่ใช่ความกลัว ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้น เมื่อได้ยินบทสวดนั้น หัวไฮดราทั้งสามหัวก็หยุดชะงักในทันที เสียงคำรามที่ดุดันเงียบลง กลายเป็นเสียงขู่ในลำคอเบาๆ พวกมันค่อยๆ ลดท่าทีคุกคามลงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด บัดนี้เปลี่ยนเป็นแววตาแห่งการพิจารณา พวกมันจ้องมองมาที่อเล็กซิออส ไม่ใช่ในฐานะผู้บุกรุก แต่ในฐานะผู้ที่รู้รหัสผ่านโบราณ ผู้ที่คู่ควรจะได้รับการยอมรับจากผู้พิทักษ์แห่งเลอนา และแล้ว ในวินาทีที่บทสวดใกล้จะจบลง